Club Mega Bangna. This year we have more over 200 contestants. Of the next the winner for Bangkok, Thailand. This is for the contestant for Bangkok Skating Parade 2013.
ในปีนี้นะคะ Skate Bangkok นะคะปี 2013 ได้มาจัดที่ประเทศไทยนะคะปีนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้รับการตอบรับนะคะจาก ทาง skater ประเทศต่างๆนะคะได้เข้ามาร่วมการแข่งขันด้วยนะคะต้องถือว่ามีนักกีฬานะคะเข้ามาร่วมทำการแข่งขันเนี่ยกว่า 200 คนนะคะความพิเศษของปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยได้รับโอกาสนะคะจากนานาชาตินะคะในแถบเอเชียเนี่ยให้เข้ามาส่งนักกีฬาเข้ามาแข่งขันเป็นจำนวนมากนะคะและเรายังมีการแสดงโชว์ต่างๆนะคะให้กับผู้ชมได้ดูด้วย Skate Bangkok นะคะที่จัดที่ Sub Zero Ice Skate Club เมกะบางนาแห่งนี้นะคะเราจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคมนี้นะคะอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาร่วมเชียร์คนไทยค่ะ